สวัสดีครับผม นพภูผาครับ EP 2ในวังแก้วนะครับผม พาชมบรรยากาศพี่น้อง ฟังเพลงม่วนๆของบักหลาหน่อยเอา ไปกันเลยครับ เดี๋ยวเราจะไปที่ ชาวประมงนะครับ อากาศหนาวอยู่มาก ได้ไลฟ์สดของน้องเมื่อคืนน้องมีความสุขนะครับ ชีวิตประจำวันของน้องจะโอเค ราบรื่นดีครับ หลังจากที่ เราคุยกันตกลงกันเรียบร้อยกับ แม่ฮักมันก็โอเคแล้วครับบ่มีปัญหา ขอให้ลูก ขอให้น้องอยู่แบบมีความสุข พวกเราก็พอใจแล้วครับ เพราะว่าน้องต้องใช้ ชีวิตการเดินทางอีกโดนบ่เป็นหยังนะครับ พ่อๆแม่ๆทุกคนเข้าใจ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็สิเป็นการเรียนการสอนการดำรงชีวิตไปเพิ่นก็สิเก่งไปหน้าบ่ต้องห่วง มานาหน่อย เพิ่นเก่งอยู่แล้วการร้องก็ลำเมื่อคืนร้องโอ้โหสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย ผมบ่เคยเห็นเลยบ่เคยได้ยินเลยเพลงที่เพิ่นลำเมื่อคืนคล้ายๆเป็น หมอลำซิ่งอิหยังไปซั่นแหม สุดยอดเลย ปกติก็สิเห็นแต่ลำบัดนี้บ่ได้เห็นแบบเหมือนลำกลอนลำซิ่งออกมา ม่วนแฮงยาวเหยียดเลยผมนั่งฟังป๊าดถึงในใจ ก็ได้คอมเมนต์ ให้กำลังใจ มันลำเก่งแฮงอยู่ลำเก่ง คนเฮาวาสนาชีวิตเส้นกราฟชีวิตก็บ่ซ้ำกันนะ บางคนก็ลำเก่งบางคนก็ลำบ่เก่งแต่น้องเก่งแฮง นะครับขอบอกเลย ว่าแม่นหลงทางบ่ มันคือสั้นแท้ มันคือสูงแท้ โอ้ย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  บ้านมันมีบ้านอยู่หม่องทุกหม่องทุกหลัง แน่นอนนะ ปล่อยเลยมันก็สิเร็วเอาปล่อย เออ ไปทางไหนล่ะวะท่าน โดนมากเถอะลงเขาอีกเอา งอก นั่งงอกแล้วบัดนี้สูงสั้นโพด เอ้ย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 เบาเบาเบรกแตกบ่ล่ะ เลี้ยวซ้ายนะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย นี่บ้านหลังนี้เขาก็ขาย บ่มีคนอยู่ เนื้อที่ประมาณ200ตารางวา แต่ว่ามันอยู่ไกลทะเลอยู่ประมาณห่างจากทะเลประมาณ100-200 เมตรพุ่นล่ะ พวกชาวประมงอยู่นี่ผมก็รู้จักหลายนะเป็นพวกโปกัน มานะชัยเพชรบ้านแพงโอ้ยคนอหย่างคือลำเก่งแต่ ก่อนเมื่อคืนน่ะนพภูผาเพิ่งเคยได้ยิน นะครับ มาเป็นบทโศกมาเป็นบท ดีใจมาเป็นบทแบบ อ่อน อ่อนแม่ฮักได้หมดซุอย่างครับโอ้เก่งมากนะครับ ถ้าเอาได้ขึ้นลำนี่โอ้โหแม่เจ้าเอ้ย ได้ขึ้นลำนี่สุดยอดเลยครับ นี่คือ ที่ชาวประมงเพิ่นอยู่นะครับ แต่ว่าเพิ่นออกเรือไปหลาย เดี๋ยวเราสิลองย่างลงไปเล่น ไป ถ่ายเอาจักพอสมควรแล้วเราสิกลับไปรับมาดาม นี่ ไปดูซิมีเรือหลงเหลืออยู่ไหม เก็บ iPad ก่อนเดี๋ยวมันสิหาย ตัวนี้สำคัญมากข้อมูล <coughs> เป็นอะไรที่ส่วนมากเช้าๆเขาสิออกเรือ เหมือนจะมีลมนำ ถ้ามีลมเพิ่นก็ฟ้าวเข้า เดี๋ยวเราเอาแค่สอง คลิปพอมื้อนี้เดี๋ยวต้องไปธุระอีกตอนบ่ายต้องไปรับ ฝรั่งไปตัดผมอีก <coughs> เหมือน จะได้เงินหลายแต่บ่แม่น <laughs> ก็หาอยู่หากินกันไปพี่น้องเอ้ย บ่ได้เป็นคนรวยเนาะ <coughs> ออกกะมาซั่วสิได้นอน เดี๋ยวบ่ายสองต้องมารับฝรั่ง ก็สิได้นอนจักโมงนอนน้อยเดียว ช่วงเช้าเพิ่นยังบ่ได้ปลดปูดอกเพราะว่าเพิ่นยังไปสาวอวนปูกันอยู่ อาจจะสั่นแหน่จักหน่อย เอากุญแจรถก็บ่ได้เอาลงมา มีคนลักบ่ล่ะ นี่อันนี้คือที่พำนักของชาวประมงนะครับ สุดยอดได้ปูแล้วบ่เจ้านั้นถอดไว้บ่วะ เหมือนดินกับฟ้า มาแต่เช้าเลย แม่ยังไม่มาเหรอ พ่อออกไปแล้วใช่ไหม นี่ ดูเขาปลดอะไรนี่ดูก่อน ปู สวัสดีครับ ว้าวนี่ไง มาไกลเลยนะเราเนี่ย <laughs> ฮะ มาไกลเลย ทำไมไม่ขนไปทำที่บ้านเลยล่ะ ไกลมากใช่ไหม ไม่เห็นตะไม้ไง ตะไม้เนี่ยเอาไปทุบปั้นเลยมั่งนั่นน่ะ สุดยอดเลยอันนี้เพื่อนนะเนี่ยเพื่อน ติดแอร์ติดแอร์อันนี้ลง YouTube นะท่าน จริง
จะมาแล้ว
ก็ไม่เป็นไรเนี่ย ทำไมกลัวไง <laughs> นี่เขาได้ปูมาเห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวจะไปรับฝรั่งซื้อไม่ได้ เราโฆษณาให้มีแต่เขาจะมาซื้อด้วย อะไรสุดยอดเว้ย นั่นตายแล้วนั่นน่ะ ตายแยกหนึ่ง ฮะ ที่หอที่ตึกนั่นแหละมันมีลมนั่นเนี่ย รับไปเด้อก็มาถ่ายวิดีโอ เดี๋ยวไปถ่ายหน้าน้ำก่อน เพื่อนเพื่อนแต่ก่อนผมก็ทำอยู่นี่แหละ อันนี้คือเรือชาวประมง น้ำขึ้นน้ำลงเนี่ย
ครับ
สบายดี
สบายดี
นี่ระดับ professional นะครับ
นะ
ได้เยอะไหมเสี่ย
โล
โอ้โห10 โลเลยเหรอ วันนี้มี ลมนิดๆเหรอหรือแรงๆ
แรง
เหรอ
ก็ลงแม่น้ำ
เดี๋ยวก็ลงแล้วใช่ไหมมันลงสายๆไหม นี่ชาวประมงเขาจะอยู่ที่ไอ้นั่นนะครับอยู่ที่วังแก้ว เอาไปปลดไหนเนี่ยบนเหรอ
ข้างบนเลยครับ
ก็ยังเหมือนเดิมอยู่เลยแข็งแรง
พักไหนเนี่ย
ท่าเรือ
วันนี้เนี่ย
นี่สุดยอด ฝั่งนู้นก็จะเป็น หินสวยน้ำใสนะครับนู่นที่เป็นตึกขาวๆ นี่แหละครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้สำหรับนี้เนาะขอให้พ่อแม่มีความสุขได้ครับเด้อกดไลค์กด Subscribe ให้นกภูผาเพื่อเป็นกำลังใจต่อไปครับสวัสดีครับ